สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะแปลกตาไปนิดนึงก็คือ แก้วอะถ่ายคลิปตอนไปปล่อยปลาเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ วันนี้ยังไม่ได้ใส่บาตรไม่รู้จะได้ทันพระหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวบอกอีกทีนึงคือตอนนี้นะคะใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วเอ้ยไม่ใช่ คือตอนนี้ <laughs> เบอร์ปล่อยปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็กำลังเดินไปที่รถก็เลยตัดสินใจยกมือถือมาถ่ายคลิปทุกคนจะได้รู้ว่าเรียวแค่ไหนเดี๋ยวถึงรถแล้วนะคะจะบอกว่าทั้ง7วันซื้อเลขอะไรเพราะว่าหลังจากขึ้นรถแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะต้องเดินทางไปลพบุรี นะคะ ไปทำงาน แล้วก็จะแวะไหว้พระนารายณ์กับหลวงพ่ออะไรสักอย่างที่วัดปืนตรงข้ามสถานีรถไฟลพบุรีเดี๋ยวจะเอาบุญเอาเลขเด็ดๆมาฝากนะคะ ก็ให้รู้เลยว่า <laughs> ตื่นแต่เช้าทำงานทุกวันไม่ได้พัก หาเงินใช้หนี้ เนาะเราก็ต้องทำงานทุกคนเดี๋ยวเรา มาดูกันว่าวันนี้ทั้ง7วันซื้อเลขอะไรรอสักครู่นะคะใกล้จะถึงรถแล้ว นี่รถแก้ว วันนี้ไปคันนี้นะคะทะเบียนนี้
ขึ้นรถแล้วนะคะนี่อยู่บนรถแล้วได้ยินเสียงสตาร์ทรถใช่ไหม ก็คือจะบอกว่า ทั้ง7วันในวันนี้ถ้าจะเสี่ยงโชคนะคะเป็นพวกหวยหุ้นระหว่างวัน ที่ยังไม่มีใบขาวออกของฮานอยและลาวนะคะ วันอาทิตย์ ให้ซื้อเลขคนที่คุณรักที่สุดหรือผูกพันที่สุดคำว่ารักหรือผูกพันไม่จำเป็นต้องรักแบบชู้สาวรักแบบเพื่อนแบบพี่แบบน้องก็ได้เหมือนกันนะคะคนที่เราปรารถนาดีต่อกันแล้วคุณรู้สึกว่าผูกพันกับเขามากที่สุดในระยะนี้คุณซื้อเลขนั้นก็ได้นะคะ วันจันทร์ให้ซื้อเลขเพื่อนสนิทที่เป็นผู้หญิงหรือคนที่คุณรู้สึกว่าถึงเขาจะเป็นผู้ชายแต่นิสัยเป็นผู้หญิงก็ได้ถามเขาว่าหรือเธอคนนั้นว่าเขาชอบเลขอะไรซื้อเลขอันนั้นนะจ๊ะส่วนคนที่เกิดวันอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงานพวกวันเริ่มต้นการทำงานรหัสพนักงานที่ตั้งออฟฟิศเงินเดือนปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้อยู่นะวันอังคารวันพุธให้ซื้อเลขการทำบุญนะคะเมื่อเช้าแก้วปล่อยปลากี่ตัวเดี๋ยวไปดูที่ Facebook ได้เลยหรือดูในกลุ่มก็ได้นะคะส่วนวันพฤหัสให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อวันที่คุณพ่อจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณนะคะ และ คนที่เกิดวันศุกร์เหมือนหมอแก้วให้ซื้อเลขยานพาหนะเมื่อกี้ต้นคลิปอะแก้วอะบอกไปแล้วว่าแก้วจะขับรถคันนี้เลขทะเบียนนี้ไปทำบุญไปทำงานที่จังหวัดลพบุรี นะคะก็ลองซื้อเลขทะเบียนรถคันนี้ก็ได้เพราะสังเกตหลายครั้งแล้วทะเบียนรถชอบออกเพราะวันนี้จะไปไหว้พระนารายณ์เตรียมดอกไม้ไว้แล้วแล้วก็เนี่ยเห็นไหมแล้วมีใบนี่ด้วย แล้วก็มีพวกดอกบัวเตรียมไปอย่างเยอะค่ะเพราะมีพี่ๆที่ไปด้วยต้องไปทำงานไปไหว้อะไรอย่างเงี้ย เนาะแล้วก็ เดี๋ยวจะเอาเลขมาฝากย้ำนะคะคนวันศุกร์ให้ซื้อเลขยานพาหนะไม่ต้องซื้อเลขแก้วก็ได้ซื้อเลขของคุณก็ได้หรือเลขค่าใช้จ่ายในการเดินทางก็ได้ วันเสาร์นะคะให้ซื้อเลขยอดหนี้สินวันนี้เราลองไปดูซิเรามีหนี้สินเท่าไหร่ลองซื้อเลขนั้นนะคะรับรองวันนี้จะมีโชคขอตัวไปทำงาน ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ